หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ วิปัสสนากรรมฐาน คำว่าวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้ง การจะเห็นแจ้งได้ ปัญญาต้องเกิด ปัญญาในที่นี้ก็คือ วิปัสสนาญาณที่ได้จากการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง วิธีฝึกวิปัสสนากรรมฐานก็คือ การฝึกตามหลักสติปัฏฐานสี่คือ ใช้จิตตามดูตามรู้ กาย เวทนา จิต และธรรม ให้เห็นตามความเป็นจริง การใช้จิตตามดูในที่นี้ เป็นการใช้จิตที่นิ่ง มีพลัง ตามรู้เห็น และพิจารณาสิ่งต่างๆ จนเข้าใจแจ่มแจ้ง ถึงกระบวนการเกิด แปรเปลี่ยน และดับไปของกาย เวทนา จิต และธรรม วิปัสสนากรรมฐานจึงไม่เกี่ยวกับสมอง หรือการคิดจินตนาการใดๆทั้งสิ้น การตามดูกาย คือการพิจารณาร่างกายทุกแง่ทุกมุม แยกจนเห็นรูปและนามที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างชัดเจน ตามหลักไตรลักษณ์ กล่าวคือ ไม่ว่าร่างกายของใคร ก็ประกอบขึ้นด้วยรูปและนามทั้งนั้น จะเป็นเดรัจฉานหรือเป็นมนุษย์ ก็ประกอบขึ้นด้วยรูปและนาม เพียงแต่รูปของเขาไม่เหมือนของเราเท่านั้นเอง มนุษย์กับสุนัขจริงๆจึงไม่ต่างกันเลยในทางธรรม หนึ่งรูปหนึ่งนามเหมือนกัน แม้สุนัขจะมีสี่ขาหนึ่งหาง ส่วนเรามีสองขาสองแขน แต่ไม่มีหาง จริงๆก็คือรูปอย่างเดียวกัน เพียงแต่มีร่างกายที่ต่างกันเท่านั้น หากผู้ใดฝึกมองรูปและนาม จนเห็นสองภพเหมือนกัน คือประกอบด้วยรูปกับนามเท่านั้น นั่นแสดงว่าปัญญาเห็นแจ้งเริ่มเกิดแล้ว แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม